สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ของเครดิตของคุณครูหนุ่มอาเซียนนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในแอดมินนะครับที่ดูแลเว็บแฟนเพจของชมรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ครูแอดมินเจนะฮะ เป็นแอดมินหลักนะครับของชมรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษ วันนี้นะครับก็จะ เอา คำศัพท์นะครับที่คุณครู ครูครูหนุ่มนะฮะเอามา อ่านออกเสียง นะครับให้ให้ฟังเพราะว่า คุณครูหนุ่มนี่ได้ได้ขึ้นเป็นรูปภาพนะครับได้แชร์บนโลกของโซเชียลนะฮะ ดังนั้นวันนี้คำศัพท์เราจะออกเสียงกันดูนะฮะ ผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะฮะ ตัวแรกนะฮะตัวนี้อ่านว่า in นะครับอ่านว่า in ดังนั้นอ่านออกเสียงเป็น in ที่แปลว่าในนะฮะ ตัวต่อไปนะฮะก็จะมาดูตัวนี้อ่านว่า ended ended นะครับเป็นการเป็น end นะครับ ตัวนี้อ่านว่า art art นะครับ ตัวสัตศาสตร์จะออกเสียงว่า art art นะครับมีรอเรือการันออกเสียงเป็น art r ไม่ใช่ r นะฮะ r art นะครับอาจเป็นออกเสียง art ที่แปลว่าศิลปะนะฮะ ตัวนี้นะฮะออกเสียงเป็น and นะครับ and เมื่อกี้เราผ่านมา รอบหนึ่งแล้วนะฮะอาจจะซ้ำนิดนึงตัวนี้อ่านว่า ตัวตัวโน้นจะเป็น n n ที่แปลว่าสิ้นสุดนะครับแต่ตัวนี้ and นะครับที่แปลว่า อ่าและนะฮะอ่านว่า end end นะครับแต่กลายเป็น end นะครับออกเสียงเดิดนิดนึงตอนท้าย คำนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็จะ u เท่ากับสระอะดังนั้นเราอ่านว่า upper upper ดังนั้นเราเอาเวลาเราออกเสียงเป็น up up นะครับที่แปลว่าขึ้นบนนะฮะ ต่อไปตัวนี้นะฮะออกเสียงเป็น ox ox นะครับเป็น ox ตัวนี้เป็น r แล้วก็เป็น x ตัวนี้ออกเสียงเป็น k นิดหนึ่งนะฮะเป็น ox นะครับเป็น s นะฮะ ต่อไปตัวนี้อ่านว่า R เหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ R ออกเสียงเป็น art ตัวนี้ arm ที่แปลว่าแขนนะฮะ เป็น arm arm จริงๆต้องมีเสียง R เสียง R นิดนึงนะครับ เป็น arm นะครับ ที่แปลว่าแขน ต่อไปนะฮะ มาดูตัวตัวอ่าตัว ตัวนี้อ่านว่า egg egg นะครับเป็น egg นะครับ เป็น egg egg นะครับ egg egg นะฮะ egg ที่แปลว่าไข่ ต่อไปตอนนี้อ่าออกเสียงว่า eat eat นะครับอ่านออกเป็น eat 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 ตัวนี้นะครับ ออกเป็น t นะครับ ดังนั้นพออ่านโดยรวมอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็อ่านว่า eat แปลว่ากินนะฮะ ต่อไปมาดูตัวต่อไปนะฮะ ตัวนี้อ่านว่า oil oil นะครับ oil ที่แปลว่าน้ำมันนะฮะ ดังนั้นเราอ่านว่า oil ลนิดนึงนะฮะ oil แปลว่าน้ำมันนะฮะ ต่อไปตัวนี้อ่านว่า us us ดังนั้นพออ่านเร็วๆอ่านว่าเป็น us us นะครับ us us นะครับ กลายเป็น us us นะครับ แปลว่าพวกเรา ต่อไปตัวนี้อ่านว่า on on ดังนั้นพออ่านเป็นเร็วๆเราอ่านว่า on on ตัวนี้นะฮะ อ่านว่า if if กลายเป็น if if นะครับ แปลว่าถ้า ตัวนี้นะฮะ ก็ออกเสียงเป็น is is กลายเป็น is is หลายคนอ่านเป็นสระ e นะครับ อ่านว่า is นะครับ จริงๆมันออกเสียงเป็น is my name is นะฮะ ดังนั้นตัวนี้ออกเป็น is นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะฮะ